ช่อนใหญ่ครับ ช่อนใหญ่ นี่ครับ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไรครับ โอ้ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมครับ ช่องหนุ่มบ้านดอนนครกุดโบสถ์ครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับ นอนค้างคืนครับ วันนี้ก็มากับน้องสองคนครับ นิวกับภู เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับ อุปกรณ์ของเราครับ คันเบ็ด 100 กว่าคันครับ แล้วก็ปืนยิงปลา แล้วก็เบ็ดตีเหยื่อปลอมครับ หมอสนามครับ นี่เหยื่อที่เราจะใช้วันนี้ครับ นี่ครับ ลูกฮวกครับ หรือลูกกบนั่นแหละครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ครับ รอให้แดดร่มลมตกก่อนครับ เดี๋ยวฮวกของเรามันจะตายครับ ตอนนี้พรานนิวกับพรานภูก็ไปหาตีเบ็ดแล้วครับ แต่จะลองเดินไปดูเขาก่อนครับ ตอนนี้ก็ยังแดดอยู่ เดินหาทำเลดูก่อนครับ เดินหายิงปลาตีเบ็ดก่อนครับ ตอนนี้ มันยังแดดอยู่เนาะ ใส่ฮวกแล้วมันจะตาย รอให้ค่ำๆก่อนเนาะ แล้วค่อยใส่ เดี๋ยวไปดูพรานนิวตีเบ็ด ตีเหยื่อปลอมรอเวลาใส่เบ็ดครับ เดี๋ยวค่ำๆค่อยใส่เนาะครับเบ็ด เป็นไงพรานนิว กัดไหม
มีกัดอยู่ครับ
มันได้ตัวซ้ำ
ไม่ได้
ไหนหันหน้าให้เขาดูสิ เออ นี่หน้าตาพรานนิว <laughs> ไป เดี๋ยวมาดูพรานภูเป็นยังไงที่นี่ พรานภูเข้าแต่ร่มนู้น อยู่กับป่าเดินเข้าแต่ร่มนะพรานภูนู่น แล้วเราไปดูพรานภูกัน นู่นพรานภู เห็นแต่เดินไวๆอยู่นู่น เดินไปหารถแล้ว โอ้ย เข้าแต่ร่ม เดี๋ยวไปดูพรานภูตีเบ็ดกันครับ ระหว่างที่เขานั่งร่มมาเป็น 3 ชั่วโมงแล้ว ดู โอ้ย หมวกก็ไม่ได้ใส่ดอก หน้าดำปี๋แล้ว ดู เป็นไงพรานภูกัดไหม ไปรถเถอะก่อนกันไป เตรียมใส่เบ็ดเลย เดี๋ยวจะเดินไปโหลดกันก่อนครับ จะมาเอาเบ็ดมาใส่แล้วครับ เริ่มจะค่ำแล้ว พรานนิวก็ยืนตีอยู่ ไปครับ เตรียมตัวใส่เบ็ดครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาใส่เบ็ดแล้วครับ ค่ำแล้ว ไปครับ ใส่เบ็ดกัน เดี๋ยวมาดูการเกี่ยวเหยื่อกันครับ นี่ครับ เกาะไปตรงหางมันเลยครับ นี่ครับ ใส่ได้เลยครับแบบนี้ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูหลังสุดท้ายเลยนะครับ เพราะว่าต้องรีบใส่แล้วมันจะค่ำแล้วครับ ไปครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับ เหลืออีกหลายคันเลยครับ เดี๋ยวมันจะค่ำก่อนครับ ตอนนี้ก็หยุดใส่แล้วครับ มืดตึ๊บเลยครับตอนนี้ ใส่ไม่หมดครับ ใส่เบ็ดไปประมาณ 70 หลังครับ ไปครับ เดี๋ยวเดินไปรถกันครับ จะไม่เดินดูดอก เดินออกไปรถเลยครับ ค่ำแล้ว ไปทำกับข้าวกันครับ ไป พรานนิวกับพรานภูเขากำลังก่อไฟกันครับเนี่ย
ไม่ คือตอน
อะไร
ม้วนนี่ก่อนไง
จะติดให้ไหมนะวันนี้ โอ้ย จะได้ทำกับข้าวกันไหมนี่ พรานนิวกับพรานภูก่อไฟกันใหญ่เลย
ความสำเร็จมาแล้ว
จะได้ทำกับข้าวง่ายไหมดูนี่
อย่าเพิ่งใส่อันนั้น
เอา
โอ้ย อย่าทะเลาะกันว่าหือ เราต้องร่วมมือกันนะ
เอา
ใส่อันนี้ก่อนวะ
นี่
จะได้ทำกับข้าวง่ายไหมดูนี่
ปิดไว้ก่อน
ตอนนี้ก็จะทำกับข้าวกันแล้วครับ มาหาอยู่หากินก็ขาดไม่ได้นะครับนี่
นี่ไปทำ ไปไป
จำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ อย่ามาหวังน้ำบ่อนาครับ นี่ก็จะต้มยำมาม่าปลากระป๋องครับ สูตรเดิมครับ ครับข้าวเสร็จแล้วครับกำลังกินข้าวกัน ต้มยำมาม่าปลากระป๋องครับ เมนูหลักเลย เวลาหากิน เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกันครับ จะได้ออกไปยามเบ็ดนานแล้วครับ ได้เวลายามเบ็ดแล้วครับ เดี๋ยวมาดูหลังแรกครับ โอ้ หลังแรกเหยื่ออยู่เหมือนเดิมครับ ไม่กินครับ ดูหลังต่อไปครับ หลังสองเหยื่อหมดครับ เหยื่อหมดครับ เดี๋ยวใส่เหยื่อกันครับ หลังที่สาม หลังที่สามเหยื่อหมดละมั้ง หลังที่สามโอ้ย รอยอะไรกินใส่รุดเลย เดี๋ยวใส่เหยื่อกันครับ หลังที่สี่ หลังที่สี่ติดครับ นะ โอ้ย หลังที่สี่ติดแล้วครับ หมานมาแล้วครับหนึ่งตัว ช่อนน้อยครับ นี่ เดี๋ยวปลดก่อนครับ ดูหลังที่ห้าครับ หลังที่ห้า เหยื่อ โอ้ เหยื่อตายครับ จะเปลี่ยนเหยื่อครับ เดี๋ยวจะเดินดูไปเรื่อยๆครับ หลังไหนติดจะถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวเดินดูก่อนครับ คันนี้รอยหลุดครับ รอยหลุดครับ เดี๋ยวดูเรื่อยๆครับ ปลากดใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ปลากดใหญ่ครับ หมานนะครับ ดูหลังต่อไปครับ พี่น้อง หลังนี้ติดอีกเลยครับ ปลาช่อนครับ ปลาช่อน ครับ เห็นไหม ปลาช่อนครับ ปลาช่อน โอ้ ตัวนี้ตายแล้วครับ ตัวนี้ ไปครับ ดูหลังต่อไปครับ ป๊าด พี่น้อง เดี๋ยวมาดูคันนี้ คันจมน้ำเลยจะอยู่ไหมนี่ โอ้ อยู่ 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 พี่น้อง ปลาช่อน ปลาช่อน นู่น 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 ดูคัน ปลาช่อนนอนอยู่นู่น ไหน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  ฮึบ มาแล้วครับมาแล้วครับ ช่อนครับปลาช่อน ตัวงามๆเลยครับ แล้วดูคันต่อไปครับ สรุปรอบแรกได้4ตัวครับเดินมาลดแล้ว เดี๋ยวรอรุ่นรอบ2ครับ จะพักหายเหนื่อยก่อน ไปครับนอนพักกันก่อน ว่าจะตื่นมายาม5 ทุ่มครับ หลงลับ โอ้6 ทุ่มจะตี 1แล้วครับนี่ เดี๋ยวยามไปเรื่อยๆก่อนครับ หลังไหนที่จะถ่ายดูนะครับ โอ้ตายน้ำก็ขึ้นครับดีนะมายาม เดี๋ยวขออนุญาตยามไปเรื่อยๆก่อนครับ หลังไหนที่จะถ่ายดูครับผม นี่มันรุ่นหลังนี้กันครับหลังนี้ ไม่รู้ปลาอะไรครับติดครับ โอ้ปลาหน่อยกระโดดเต็มเลย มาดูหลังนี้ครับ ปลาอะไรเอ่ย อุ้ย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  ช่อนใหญ่ครับช่อนใหญ่ โอ้ ปลาช่อนใหญ่พี่น้อง อ๋อกล่อง นี่ครับ ดีครับมายามเกือบจะรุดเลยนี่ ปลาช่อนตัวใหญ่เลยครับ หมามาแล้วครับคันหนึ่งครับ งั้นรุ่นต่อไปครับ เดี๋ยวมารุ่นหลังนี่พี่น้อง คันตึงเปี้ยเลย จะมีตัวไหมโอ้นั่นไง โอ้ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไรครับปลาช่อน วันนั้นก็ตึงสักคันตึงเปี้ยเลย นี่ครับ ช่อนครับ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไรครับโอ้ย ยังว่าแต่ตัวใหญ่ ไปครับ ดูไปเรื่อยครับ โหลบสองก็ยามเซ็ตแล้วครับ ได้มา2ตัวครับ ตัวงามตัวนึงใส่สวยนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ตัวนึงตัวน้อยครับ รับตะเลิดครับจะลุกไป5 ทุ่ม ตื่นมา6 ทุ่มเกือบตี 1แล้วครับ ไปครับค้างปลาครับจะได้นอนพักผ่อนครับ เดินมาลดแล้วครับ พรานนิวกับพรานภูก็กางเต็นท์นอนแล้วครับ ส่วนผมก็นี่นะครับ นอนบนรถครับ ผูกเปลนอนบนรถครับ เราลุ้นพรุ่งนี้เช้ากันครับ ว่าจะหมานไหม ไปครับ นอนพักผ่อนครับ เจอกันตอนเช้าครับ สวัสดียามเช้าครับ มันจะตื่นมากู้แต่ตี 4 หลับเพลินเลย ได้เวลากู้เบ็ดกันแล้วครับ เดี๋ยวจะไปกู้เบ็ด เดี๋ยวให้นิวกับภูเก็บของขึ้นรถรอ ไปกู้เบ็ดกันครับ มาดูหลังแรกครับ หลังแรกเงียบปิด ไม่ติดครับ มาดูหลังสองครับ หลังสองก็เงียบปิด ดูหลังสาม หลังสามก็เงียบ หลังที่สี่ก็เงียบเช่นเคยครับ เดี๋ยวหลังไหนติดจะถ่ายให้ดูนะครับ ขออนุญาตดูไปเรื่อยๆ ก่อนครับ หลังนี้ติดปลาฉลาดครับ นี่ ตายเลย ติดแต่เมื่อคืนละมั้งนี่ ไปครับ เดินดูเรื่อยๆ ครับ ก็เดินเก็บมาได้หลายคันแล้วครับ ไม่มีปลาติดเลยครับ โอ้ ไม่หมานเลยครับตอนเช้า นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ สวยครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับ ครับ สวยงามครับ แล้วเดินดูเดินเก็บไปเรื่อยๆ ก่อนครับ เดินดูได้ยินเสียงปลาดิ้นครับ นู่นครับ นู้น หลังนู่นครับ นะครับ คันเบ็ดอ่อนยวบๆ เลยครับ เอาคันนี้ก่อนครับ ครับ คันนู้นครับ นะครับ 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 นะ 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 ปลาอะไรเอ่ย มาดูสิ ดูครับ ปลาอะไรครับ โอ้ ปลาช่อนครับ อึ๊บ หมานปลาช่อนมาแล้วครับแต้มแรกตอนเช้า ไปครับ เดินเก็บกันต่อ ตอนนี้ก็เก็บเบ็ดเสร็จแล้วครับ ไม่หมานเลยครับตอนเช้า แต่ปลาช่อนกับปลาฉลาดสองตัวครับตอนเช้า โอ้ไม่หมานเลยครับ เย่เย่ ไปครับแล้วเดินไปรถก่อนครับ ไปสรุปผลงานกันรถกันครับว่าได้กี่แต้ม นี่ครับพี่น้อง สรุปผลงานครับ ใส่เบ็ดนอนค้างคืนครับ ได้แค่นี้แหล้วครับผม พอได้ต้มหมอปลาอยู่ครับนี่ ตัวงามตัวหนึ่งครับ ไปครับ เดี๋ยวเก็บของเตรียมตัวกลับบ้านก่อนครับ ครับกำลังเดินทางกลับบ้านแล้วครับผมตอนนี้